เบิ่งบ้านข้อยเมื่ออยู่ข้างตึกนก ว้า มีนกฮ้องจิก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 เบิดมื้อเบิดวันเลย บรรยากาศดีมาก ตอนเย็นเย็นนกบินว่อนเลยเนี่ย เสียงนกได้ยินทุกวันทุกวันเลย แล้วก็มีเด็กตัวดำดำเต้นดื้อดื้อเต้นไปเต้นมาอยู่เนี่ย เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นจ้า บ้านฉันบ้านฉัน อยู่ข้างวัดพร้อมในบ้านก็ได้ เอาอยากให้แม่ถ่าย อ่าถ่ายให้แหน่ เอาแม่แม่ถ่ายให้แหน่ โอ้ โอ้ ท่าเต้นพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ เด็กน้อยขี้ดื้อนะ เต้นงามขนาด เต้นงามกว่าหมู่
ตาเราสวยไหมทุกคน
เออ ตุ๊กตาเราสวยไหมทุกคน มึงเนี่ย อุยุอะยะอยู่ตุ๊กตาก็ได้ โอ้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  พู้นน่ะ มักเต้นนะลูกสาวก็ได้ มักเต้น นี่นี่มันเฮ็ดได้เบิดซุอย่าง อืม คนขี้ดื้อเป็นจั่งซี้ล่ะ อันนี้เขาเรียกคนขี้ดื้อ บ้านก็อยู่ข้างวัด นี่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 สวน มีบ่อปลาอยู่หน้าบ้านพร้อม มีแต่ตึกนก พาเบิ่งนก พาเบิ่งนก ว้า นกหลาย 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 ตึกนกก็ตึกนกเขาเจ้าเดะนี่ บ่แม่นของเจ้าของดอก